Up the best they felt. Let the rest be the tale they tell that I was asking. And these promises broken deep below. Each word gets lost in the echo. So one last lie I can see through. This time I finally let you.
โอเคด้วยนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่เกม The Sims 3 นะครับผมเยเค Sims 3 สร้างตัวละครเลยอ่ะ ไม่ต้องไปรอช้านะครับผม โอเค แม่โหลดนานจริงๆนะผมก็ เรา
Abaway.
ผู้ชายสิครับผู้ชายสิครับ
Ivodosh?
กูสุ่มแป๊บ โอเคนะผมขอไปสุ่มอะไรแป๊บนึงนะผม โอเคนะผมก็ตอนนี้นะ เราก็จะมาสร้างตัวละครกันเลยนะผม ที่อันนี้เป็นวัยรุ่นนะ
Bardunsa.
วัยรุ่นเกินมาวะ โอเคนะตั้งชื่อนะผมก็ชื่อผมเลยนะ channel ผมเลยนะชื่อ channel ผมเลยนะผม โอเคนะ โอ้ยเขียนผิดโทษ โอเค เพลงออกจากอินดี้นะ โอ้ย ไม่ต้องขาวมาค้ำๆนะผม มันขอดกูขาวอ่ะ โอเคนะ ต่อไปนะ ไป เรื่อง อย่าง ทรงผมนะทรงผมผมเป็นไงครับ โอเค ทรงผมผมอาจจะ อะไรของมันวะนะ ยังไม่เสร็จเลยทรงผม โอเคครับผมทรงผมของผมก็คือ อะไรเดี๋ยวขอดูหน่อย แบบนี้แหละเท่สุดแล้ว ผมประมาณน้ำตาลหรือเปล่า ผมประมาณน้ำตาลนะผม คิ้ว โอเคเดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมสร้างตัวละครเสร็จเลยแล้วกันนะ สักครู่ครับผม โอเคนะผมตอนนี้นะเราก็สร้างตัวละครผมเสร็จแล้วนะผม โอเค โอเคนะผมตอนนี้นะเราก็จะมาดูบ้านกันนะ ว่าเราจะอยู่แถวๆไหนดีๆกันนะผมก็ อ้าว โอเคนะครับผมก็เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรนิดหน่อยนะผม โอเคนะ เราก็จะมาหาเลือกที่บ้านกันเลยนะ โอเค บ้านนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองไปดูบ้านนี้ ทำไมมันบ้านมันหล่อนยังวะ โอ้ โอ้ บ้านหรืออะไรเนี่ย ว้าว ใช้ได้ ว่ามันแปลกแนวกว่าเพื่อนนะ จะอยู่บ้านหลังนี้ดีไหม โอเคเลย อยู่บ้านหลังนี้แหละ โอ้โห เงินจะไม่พอเอาฮะ เอาไป เงินเราหาใหม่ได้นะผม โอเค ไปกันเลย โอเคนะ ตอนนี้นะ เราก็มาอยู่กับ บ้านของเราแล้วนะ ที่เราจะซื้อมานะ
Phoebe Lele.
บนอะไรของมันวะนะ เนี่ย ชอบดนตรีนะผม เดี๋ยวผม จะให้ไล่ดูเลยนะ นี่นะผมชอบมีดนตรีชอบมีสีน้ำตาลนะ ที่จริงสีน้ำเงินนะ ผมสุ่มเอา นี่นะ friendly ซ่อมเครื่องอะไรเก่งนะผม แล้วก็รักเสียงดนตรี แล้วก็ชอบเล่นฟุตบอล แล้วก็เป็นมิตรกับคนอื่นง่ายนะผม โอเคนะ เรื่องงานเรื่องอะไรยังไม่ได้ทำเลยนะ อ๋อ เนี่ย ได้สมุดมานะผม เราให้เรียนรู้นะผม คุณสมบัติยังไม่มีอะไรนะ โอเค มานี่กลับเข้ามาบ้านแล้ว โอเค เดี๋ยวลองดูดิว่าบ้านเราเป็นอะไรบ้าง โอ้ โอ้ มีชั้นนี้ด้วย โอ้ โอ้ ที่ใต้ดินยังมีเลย ที่นอนของเรายัง What the fuck ตู้เย็น จะบ้าไปแล้ว ไม่เอา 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 โอ้โห ตู้เย็น What the fuck โอ้โห ง่ายขนาดนี้เลยหรือ เอาแล้วห้องน้ำมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ ห้องน้ำอยู่นี่ ตกใจหมดเลย โอ้ย ตรงนี้มันเป็นที่อะไรนะ อ๋อ มันเป็นบันได อ๋อ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ สักครู่นะผม อาจจะมีโจรมาก็เป็นได้นะ ผมเผื่อไว้ก่อนนะ โอ้โห เสียเงินเยอะอยู่นะ โอเคนะ ตั้งไว้นะ เผื่อมีโจรนะผม เดี๋ยว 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 เห็นว่าเตียงนอนไม่มีเลยนะ โอ้โห ทำไมยากจนอย่างนี้ โอ้โห เงินหมด โอเค พอ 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 เงินเหลือเท่านี้พอเลย พอ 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 โอเคนะ อ่านเลยนะผม โอเค มันบ้านมัน โอ้โห นี่นะ ชื่อนะ ดีไซน์แลนด์ชาแนลนะผมก็อยู่ตามแนวผมเลยนะ ในห้องน้ำ เดี๋ยว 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 ห้องน้ำเปิดประทุนหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด นึกว่าเปิด อะ What the fuck เลย โต๊ะไม่มี โอเค รู้เรื่อง ทำได้อย่างนี้สิ ไอ้ชาย โอ้ ใครมาเนี่ย โอ้โห ตกปลาได้ด้วยบ้านเราเย่โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากนะ ตอนนี้นะ อะไร โอเค part นี้ก็สั้นๆนะผมก็ อัดมาอัดกันนะ โอเค อยากได้อะไร อยาก อ๋อ อ๋อ โอเค อยากได้ skill กีตาร์นะ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เขาอันนี้นะ สักครู่นึงนะ โอเค เมื่อไหร่มันจะอ่านเสร็จวะเนี่ย skill ได้มีสักที โอเค เดี๋ยวไปหนังสือพิมพ์แล้วก็ หางาน โอเค ดูการอ่านเริ่มแล้ว โอ้ โอ้ ทำไมนายต้องนั่งตรงนี้ด้วยนะเพื่อน โอ้ย เหลือเงินเท่านี้ สุดยอดเลย เอาใครเข้ามาครับผม ต้อนรับเขาหน่อยเฮ้ย ต้อนรับเขาหน่อยต้อนรับเขาหน่อย แต่อย่าเพิ่งไปดิเฮ้ย
Ebi Juke Sipto, Necro Baptaguni, Ribi Ribi Ranga. Now.
อย่าไปด่าเขาดิกด
Tronic. Taj.
อ้าวเออ ตอนแรกไปด่าเขา ผมลืมโหลดมอดไทยมานะครับ
Linda.
Kubla.
มาทำกล้วยอะไร โอเค ความฝันก็คืออยากเป็นนักดนตรี เดี๋ยวหางานกันเลย ออฟฟิศ หางาน โอเค เดินเร็วๆดิเฮ้ย แหม เออเอาทำไมมันต้องขึ้นไปด้วยมัน เข้าใจ ขึ้นไปนั่งตรงนี้อีกเช่นเคย โอจะอินดี้ ว้าว วันพุธหยุด วันอาทิตย์หยุด โอ้ โอ้ นักดนตรีนะ โอเค เอาออกเลย ไปเปิดทำตัวแล้วนะ เอาทิ้งดิ
Urabatsu Sanar Vadan.
อ้าวกำ โอเค โอ้ย โอเคนะผมก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผม ที่จะให้เรียนอ่านไปก่อนนะ อ่านเสร็จแล้วกินข้าวเลยนะ ทำครัว ตู้เย็นแม่งอยู่ตรงนี้ไปหมด โอ้ยคุณบ้า โอเค เดี๋ยว ห้องน้ำ โอ้ได้แล้ว พอแล้ว โอเคอาบน้ำ โอเคนะ เดี๋ยวเราค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ ตอนนี้นะ คิวการนี่ยังไม่มีนะคิวการชอบซ่อมมาแล้วนะระดับหนึ่ง โอเค ใส่น้ำนะโอ้โห ยอดครับ คนให้เข้ากันนะเฮ้ยอะไรวะ ผักหรือว่าอะไรนะ แดกสิครับ เฮ้ยไม่ใช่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  กิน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  แล้วแม่งก็ไปกินข้างบนนะผม <sighs> เดี๋ยว เอาโซฟามีไหม เงินจะหมดตัวอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยวต้องไปทำงานเดี๋ยวก็ได้ ตัวฟงโซฟาไม่มีเลย โอเคนะ กินกินกิน ก็ล้าง ใช้ ทีมูฟอัพ โอเค โอเคนะผมก็ตอนนี้นะ เชิญ part หน้าครับผม part นี้เป็น part สั้นๆนะผมก็บอกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวค่อยปิดคลิปแล้วกันรอให้มันอาบน้ำด้วยนะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว โอเคไปก่อนเลยกันโอเคนะผม บ๊ายบายครับผม นี่นะบ้านโอ้โห ยอดนี้ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่บ้านหน้าผม ครับ เดี๋ยว โอเคสวัสดีครับผม